<coughs> ไม่ครับ
งำงำแขนเธอหวานจัง
ฮะ
มาแล้ว เย้
เย้
เดี๋ยว
อะไรวะเย่อะไรวะตกใจเลยได้ยินเสียงเย่
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่ฮารุเย่ที่ฮารุเห็นเสาไฟฟ้าเฉยๆค่ะ
ก็ใช้ฮาคุโชอยู่อะพี่ถ้าไม่ใช้ผมขอยืมหน่อย
ฮาคุโชอ่ารีโมครับใช่ครับรีโม
อ๋อโอเคโอเค
ฮัลโหลว่าไงลูกชาย
ทำอะไรทำอะไรตอนนี้ทำอะไรครับ
ฮารุเขิน
ป้าว่าจะไปเกาะ
ฮารุเขิน
อ้าวมาก่อนทำไมอ่ะป้า
ก็เห็นอยู่กันไม่ใช่หรออยู่เกาะกันไม่ใช่หรอ
อ้าวป้ารู้ได้ไงอ่ะ
ไอ้ม้าบอกอะดิ
อ้าว แล้วทำไมแล้วเอ้า แล้วทำไมป้าแล้วทำไมม้าบอกว่าให้โทรมาชวนป้ามาตกปลาด้วยกัน
ก็ม้าบอกแล้วในข้อความแล้วมิโซะอยู่ด้วยป่ะน่ะ
อยู่ครับอยู่หมดเลย
ตกกันอยู่ไหม
อ้าวก็คือก็คือป้าชวนก็คือม้าชวนป้าแล้วเหรอ
ใช่ก็บอกว่าไม่ป้าบอกว่าเดี๋ยวป้าตามไปเดี๋ยวป้าไปหา
อ๋อโอเคโอเคครับ
แล้ว ไอ้มิโซะมีเรือยังอ่ะ
มิโซะมีเรือยังไม่รู้เหมือนกันนะป้า
อ๋อ
ไม่มีหรอกไม่น่ามีหรอก
ป้าซื้อป้าป้าซื้อเจ็ตสกีไว้ให้คำลำหนึ่งอ่ะ
ไม่น่มี เอาไอ้ดี
เออเดี๋ยวรอ
บอก
กลับมา
เลยเซอร์ไพรส์เขา
กลับมาก่อนแล้วกันเออ
เซอร์ไพรส์จริง
เออ
เซอร์ไพรส์โอเคครับป้าเจอกัน
เดี๋ยวตามไป
ได้เดี๋ยวผมส่ง
นี่คือคุณต้องไปตกปลากับครอบครัวใช่ไหมอันนี้คือต้องไปตกปลากับครอบครัวแล้วใช่ไหม เฮ้ยตกปลากับครอบครัว กวางมิเกลด้วยดีวะ เอ่อน่าจะไม่ต้องตกเยอะมากก็ เบ็ด สักสามเหยื่อสักร้อยหนึ่งมะตกขำๆ สามสิบร้อยห้าสิบแล้วกัน ไม่พอว่ะ สิบ ห้า สอง โอเค ยังไม่ได้หายครับไม่ได้หาย ผมยังไม่ได้ทำงานเลยมัวแต่ยุ่งเรื่องขวานเนี่ยแต่ขวานเสร็จแล้วยาวๆผมบอกเลย พี่ใช้มอดอะไรไม่ได้ใช้ครับไม่ได้ลงมอดครับสมิธเขาซ่อมไฟจกปูนพร้อมกัน ถูกครับคนดูมันทำได้หลายอย่างครับมอไซค์อะ มอไซค์งัดร้านมันไม่โดนจับอยู่แล้วครับถ้าเกิดงัดพลาดก็ออก เก็ตปะ งัดพลาดก็ออกผมก็งัดร้านอะถ้าผมงัดตอนไม่ stream งัดพลาดปุ๊บออกเลย กี่ทีขวานยี่สิบสองครับพี่แซนจุกๆเลย ขวานพรมแดงมูลค่าหกล้าน มันทำได้หมดแหละ ผมบอกให้ มันทำได้หมดแหละ มอไซค์อ่ะได้ทั้งปูนได้ทั้งขายยาได้ทั้ง ปูนขายยา ซ่อมไฟ อย่างเดียวที่ทำไม่ได้คือจกแคป ห้ามไปจกแคปเด็ดขาด ไปจกได้ไหมได้ต้องทำมิ่งดีๆ พี่ยังดีกว่าสิริเหรอ อืม แต่ถูกกว่ามีดพี่จอนนะ ไม่มีดจอนมันสี่ร้อยทีไงคนดูอย่าลืมดิ ขวานมันแค่สองร้อยทีถ้าบวกอีกสี่ร้อยทีก็เท่ากับขวานผม เก้า เอ็ม อ่ะอันนี้คือ หกจุดหกจุดสาม เอ็ม เก็ตเก็ตป่ะเพราะขวานมันแค่สองร้อยทีใช่ป่ะคนดู มันไม่ต้องตีสามมันไม่ต้องตีสี่ร้อยชุดไง สวัสดีครับพรุ่งนี้เจอกันเจอกันครับพี่ลองฟังหน่อยดูไว้ที่ทำยังโคตรเดือดฟังแล้วครับ เดี๋ยวรอแทนทำทำก่อนนี่ผมปักหมุด เนื้อเพลงไว้อยู่เนี่ย แทนทำเข้ามาเมื่อกี้ แทนทำนี่เพื่อนในเฟิร์สใช่ป่ะโซเฟิร์สก็น่าจะรุ่นรุ่นรุ่นเดียวผมแหละ อ๋อบูปิน เฮ้ยแต่บูปินผมตีทีเดียวติดเลยนะ แล้วเมื่อวานเนี้ยตอนตีอาวุธอ่ะผมว่าจริงๆผมไม่อยากจะตีบวกด้วยเมื่อวานเนี่ยผมรู้สึกเบอร์เบอร์คนดูรู้ป่ะผมไปทำอะไรผมกดตีบูปินไม้กอล์ฟมาอีกอันนึง แล้วติดด้วยนะห้าหมื่น แล้วผมมีบูปินไม้กอล์ฟสองอัน แวนอยู่สังกัดเดย์มีค่าตัวไหมมีครับ ตอนตีติดเวลสองพี่ตีอีกกี่ทีติดเวลสามตอนที่ล่าสุดที่บิลลี่ให้ตีสามทีใช่ไหมบิลลี่ให้ตีสามที แล้วผมเข้ามาตอนประเทศลีผมตีทีเดียวติดเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับป้า
ดีครับ
ป้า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 มานี่มานี่ครับมานี่มานี่มานี่ มา มามามีอะไรจะพูดให้ป้าฟังป้ามานี่มา ที่ผมบอกมาไง
จริงเหรอเอาจริงเหรอ
เออ
ว่าไงที่รัก ไม่พูดอ่ะที่รัก เงียบทำไมอ่ะ ฮัลโหล ทำไมไม่ไม่ตอบอ่ะ พูดดิ
ป้าป้าไม่คุยกับป้ามาทำไม
อ้าว หรือว่าซัมอยู่นู่น
พี่ว่าเขาเป็นปลาวาฬเหรอ ถามจริง
อะไรหรอ
ว่าเขาเป็นปลาวาฬเหรอ
เมื่อวานเกยตื้นไง
มาพร้อมไหมครับ
ว่าไงคะมีอะไรจะพูดเหรอ
แล้วเขามีอะไรจะบอก
ไม่ฮะ
แป๊บนึงที่เราขอทำใจก่อน
ต้องทำใจด้วยเหรอ ไอแวนแวนเหรอแวนโอติก้าเหรอ
พวกเขาจะดีเหรอลูก
ค่าค่าตัวค่า
ดีครับมาเชื่อผมสิ
ค่าตัวล้านห้าครับแวนโอติก้า
ไม่กล้าพูดว่าคนเยอะ
อ่างั้นงั้นผมออกผมออกมีต่อไปไปไป
ทำไมอ่ะคนเยอะทำไมลูกฟังไม่ได้เหรอ
ลูกฟังได้ฟังได้
เออแล้วจะบอกคนเยอะทำไมก็มีแต่ลูก <coughs> ไม่ครับ งำงำแขนเธอหวานจังจุ๊บมบเดียว เฮียแจ็ควะเนี่ย
งำงำแขนเธอหวานจัง
ฮะ อะไรวะ
มามาไปไหนแล้วอ่ะ
คือเฮียอะไรวะ งำงำคืออะไรวะคนดูไม่เก็ตอ่ะ
พี่ก๊อตครับ
มันคืออะไรอ่ะ
ปลาปลาสตันกับงำงำแขนถวันจังอยู่เหรอ
ยุงอ่ะ
อืมอ่ะคืออะไรอ่ะ
งามงามแขน
อะไรคืองำงำ
<laughs>
<laughs>
เขาก็ไม่รู้ที่รักกันลูกบอกไอ้พูดนั่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมน้ำเงิน
ไม่พูดดีกว่า
ต้องต้องต้องถามทันเดอร์อะทันเดอร์
เนี่ย
ฮะ
เขาเขางงว่าเขางงว่างำงำแขนถวันจังมันคืออะไร
รัก คืออะไรอ่ะ
เออ มันเป็นคำศัพท์วัยรุ่น Boxing อ่ะพี่ก๊อต
<laughs>
อ๋อ
How are you
เขามีอะไรจะให้ด้วย
ไอหลัง
หลับตาก่อน
ฮันนี่พี่โช
ได้อะ
หลับตายัง
เอเดนเออไปอยู่นู่นแล้ว
หลับแล้วบอก อย่าเพิ่งลืมตานะ
เอาไวลิ้นเลยเข้าห้องอันนี้
รับค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกโรเบโตให้ เออเออ
ลืมตาได้
คุณ
เขาไม่ได้พกเพนหรือเปล่า
ไปกัน นะนะนะแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไม่มา
เดียว โอ้ยก็อยากให้
งำงำแขนเธอหวานจัง
มา
เรียบร้อยไป
พี่ดู
ไม่กินข้าวเลยล่ะ งำงำแขนเธอหวานจังคืออะไรอ่ะ
ถ้าอย่าร้องเขาขอร้องถือว่าเขาขอ
งำงำ
มา
บอก
นั่น
ซัมเมอร์พี่กรณ์เดี๋ยวหนูกลับ
ครับ
ว่างู
มาใหม่นะหนูมีธุระแป๊บนึงไปหาพี่โชว์ก่อน
ไปไหนอ่ะ โอเคครับแล้วไปไงอ่ะ
ครับ ฮะ
ไปยังไง
แบบว่าไปหานอกประเทศอะ
ฮะ
ไปหาต่างประเทศ
ไปหาต่างประเทศอ๋อไปเที่ยวผับนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
อ๋อไปหาไปหาหนุ่มหรือเปล่า
ไม่ครับพวกเขาไปด้วย
ใช่หรอ
ใช่ครับ
โอเค เที่ยวให้สนุกนะ
ครับเดี๋ยวรีบกลับมาไปแป๊บเดียว
ไปหาแฟนเหรอแฟนอยู่นู่นเหรอ
ใคร
แฟนทันเดอร์อ่ะ
ไม่มีครับ ไปหาพี่โชว์ไง
เอ้า อิตเลียวไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
มีมีหนุ่มอยู่นู่นไม่ใช่เหรอ
ไม่มีครับ
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้วงในเหรอปะ
ไม่ม
ไม่มุกอ่ะไม่มีมุกอ่ะป้าไม่เคยเล่นมุกอยู่แล้ว
ี ฮะ พี่อย่ามาแกล้งน้องเหอะพี่ก๊อต
ใช่เปล่าทันเดอร์หืม
ใช่ครับ
เขาไปเที่ยวผับกันมาคนดู
อยู่เขา
ว่าไงครับ
อันนี้มานี่
เรียบร้อยโดนหนึ่งกระทง
เออ
เที่ยวผับเหรอเที่ยวผับเหรอ
อืม
เอ้า
ขอโทษค่ะมันมันให้แบบว่าตวัดเบ็ดไปโดนเธอ
งำงำแขนเธอหวานจัง
ที่รักไม่เอาไม่ร้องไม่เอาไม่เอา